พาไปเดินไปดูว่าว ติดต้นไม้ครับ โอ้โหเขาทดสอบลมครับลมช่วงเช้าลมมีครับ <coughs> ว่าวติดต้นไม้สองตัวครับ โอ้ย sorry ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ในว่าวติดต้นไม้ครับนี่ครับ นี่ติดต้นนี้ครับว่าวครับนี่ นี่ครับ <laughs> ต้นถ่อนนี่ครับ อีสานเราเรียกต้นท่อนครับแต่ว่าไทยเรียกต้นอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับเมื่อเช้านี่ลองว่าวครับว่าวมันหมุน มันเอียงครับเอียงไปทางขวา แล้วเข้าจูดเข้าต้นไม้เลยครับนี่ครับ สวัสดีครับนี่ครับ <laughs> นี่ว่าวติดต้นไม้ครับนี่ครับสูงด้วยครับดึงมาเชือกขาดไปเลยครับ ขาไปเกี่ยวกิ่งไม้ด้วยครับดึงไม่ลงครับ ดึงไม่ลงก็เลย ปล่อยไปนี่แหละครับ ปล่อยไปนี่แหละ เพราะว่าบัตรก็เป็นบัตร เฮ้ยเมื่อเช้าก็ลมก็ดีครับเลยมาลองว่าวลองว่าว <laughs> คำนวณพลาดหน่อยครับคำนวณผิดพลาดหน่อย คิดว่าจะไม่ถึงต้นไม้ครับมันถึงครับ แม่ตกคำนวณครับ ตกคำนวณ ว่าไป ติดต้นไม้เลยครับนี่โอ้ยสูงก็สูงครับมาต้นนี้ครับนี่ นี่ต้นสูงด้วยครับนี่ต้นตั้งแต่ผมตอนเป็นเด็กครับนี่ เขายังไม่ โค่นทิ้งยังไม่ตัดทิ้งครับ นี่ว่าทรงเวียดนามครับทำเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็ทดสอบอยู่แต่ว่า ลมไม่ค่อยมีครับเห็นเมื่อเช้าลมดีก็เลยมาทดสอบหมุนครับหมุน หมุนแล้วเอียงเอียงหมุน เอียงเข้าหาต้นไม้ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับนี่จุ๊บต้นไม้ โอ้เป็นหวัดก็เป็นหวัดครับ มูกก็ไหลครับ กินน้ำเย็นเข้าไปน้ำมูกไหลนะ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับนี่ พระอาทิตย์กำลังทอแสงครับ <laughs> โอ้ยครับ ว่าวติดต้นไม้ครับนี่ เห็นพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ <laughs> นี่ต้นนี้ครับนี่ต้นใหญ่แล้วนี่สูงครับนี่เห็นอย่างเงี้ย สูงครับนี่ ก็ปล่อยไว้เลยครับปล่อยไว้เลย เห็นไอ้รังนกไอ้รังนกอะไรนะนี่ฟังเสียงมันมีรังอยู่ครับนี่ ไปดูรังนกครับ เห็นเนี่ยเห็นแม่อันนี้อยู่ครับเนี่ย เห็นแม่มันจิ้งจ้องจิ้งจ้องเขาเรียกนกอะไรนะจำไม่ได้ โอ้หน่อยครับ โทษที มีเขาเรียกว่านกอะไรไม่รู้นี่ มีรังนกนะครับต้องมีรังแถวนี้แหละ <laughs> อย่าให้นักล่ามาเจอครับนักล่าเจอนี่ขุดเลยครับ <coughs> ว้าย เสียดายธนูครับไม่อะไรหรอก ธนูขี้เกียจเหลาคัน เสียดายคันธนูครับแต่ใบตาลก็ทำไม่ยากเท่าไหร่ โอ้ย นี่ครับดูมันอยู่แถวนี้แหละ ไอ้นกตัวนี้มันจะอยู่ในรูครับมันจะทำ <laughs> มันจะ ไม่ทำรูครับ มันไม่อยู่ในต้นไม้อะนกอันนี้ ก็แปลกเหมือนกันครับ ไม่อยู่ทำรังบนต้นไม้ครับแต่ว่าทำรังในดินครับ ขุดดินทำรังโอ้ยนกอะไรงงเหมือนกันครับนกกัน แถวนี้ละรูมัน แต่ไม่เห็นครับมันมาเห็นทุกเช้าเจ้าเจ้าเจ้าแถวนี้ ไป โอ้โทษทีครับ ผัดกิน ลูกไหล ไม่ อ้าว ไม่เห็นครับ แถวนี้แหละ ปล่อยกระแสไฟหรือเปล่าครับไม่ลวด <laughs> อันตรายครับลวดแถวนี้นี่ ปล่อยกระแสไฟมานี่เยี่ยงเลยครับ เจ้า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 แถวนี้ครับ ทุกเช้าทุกเช้าสงสัยมันอยู่แถวนี้แหละ นึกว่าคนขุดไปแล้วครับ สวัสดีครับแม่ เมื่อกี้เข้า เจ้า user ครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ โอ้ย แดดครับ ลมก็พอมีครับลมตอนเช้า ว่าวก็ติดต้นไม้ครับเมื่อคืนนี้โอ้ย <coughs> นี่ครับติดต้นนี้ครับว่าวครับ สวัสดีครับโอ้ย AI ไม่ดันแล้วตะวันเอ้ย น้องตะวัน USA ครับ AI ไม่ดันผมแล้ว <laughs> เบื่อแล้ว AI เบื่อครับแต่ผมก็ยังไลฟ์อยู่ครับ อ๋อนี่จะเป็นน่าจะเป็นรูของนกครับนี่คิดว่าน่าจะเป็นรูนี้หรือเปล่ารูนกนี่ นี่ครับนี่ผมตามหาอยู่นี่ นี่รูนกครับนี่ รูนกครับรูนกก็เรียกนกแล้วจำไม่ได้ครับ6 โมงเย็นใช่ไหมที่นี่ก็ประมาณ6 โมงกว่า6 โมงเช้า ดีนะในแถวนั้นมันเหมือนแบบตรงใกล้ๆกับ มันตรงข้ามกับเมืองไทยดีดีอย่างหนึ่ง นี่รูนกไงครับ ไม่มีงูคิดว่านี่แหละรูมันเนี่ยครับตามหาอยู่ ลองแง่แง่แง่มันจับตรงนี้ตรงไหนนี่แหละรูมัน นี่รู้เลยครับนี่รูนกครับนี่นกทำนี่ แต่เราไม่เป็นไรเราไม่ใช่นักล่าเรามาดูเฉยๆครับ <laughs> นี่ครับว่าวติดต้นไม้ครับเมื่อเช้านี่ นี่ติดต้นนี้เลยครับนี่ว่าวนี่ครับนี่ ว่าวทรงเวียดนามนี่ <laughs> ทำเมื่อวานนี่ ลองเมื่อวานนิดหน่อยลมไม่มีครับเมื่อลองเมื่อเช้านี่โหลมแรงจูด วิ่งเข้าหาต้นไม้ครับ งานเข้าเสร็จเลยครับ <laughs> ขาติดต้นไม้ดึงก็เชือกขาดไปเลยครับ ดึงเชือกขาดไปเลยครับ <coughs> ก็มาไลฟ์สดทุกเช้าครับเช้าเย็น AI ดันไม่ดันไม่เป็นไรครับก็ไลฟ์ไปงั้นแหละ <laughs> นี่ครับ ต้นไม้นี่ครับต้นถ่อนเรียกว่าต้นถ่อน สูงครับนี่ไม่สูงสูงใหญ่นะนี่ไม่ธรรมดาครับนี่ นี่ว่าวก็ติดไว้นั่นแหละ ดึงเชือกเชือกขาดเลยครับ นึกว่าแต่ขามันจะขาดขาไม่ขาดครับ เชือกขาดก่อน โอ้นึกว่ากิ่งไม้จะหักกิ่งไม้มากครับ ดึง แล้วก็กิ่งไม้ก็ไม่ยอมหลุดสักทีครับเชือกก็เลยขาด คงจะเป็นนี่แหละรูนี่แหละคิดว่านะ เพราะดูแล้วมันไม่ใช่รูกับปู รูปูมันเป็นรูไอ้นกนี่แหละทำ <coughs> เจอแล้วแม่มันก็มา ทุกเช้าแม่มันก็จะมาเจ้าเจ้าเจ้าตรงนี้ <coughs> เป็นเรียกว่านกอะไรนก ตัวสีแบบ เขียวๆหน่อยสวยๆหน่อยครับ <coughs> มันจะมาคอยเจ้าเจ้าเจ้าทุกเช้าครับ โอ้ยหวัดขึ้นครับ นี่เช้าๆก็อากาศก็เริ่มร้อนนะครับนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับเช้าๆนี่อากาศก็เริ่มจะร้อนนะครับ นี่มาแล้วครับมาแล้ว ความร้อนมาแล้วครับความร้อนมาแล้ว โอเคครับผมลงจากไลฟ์แล้วครับ ในนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่ครับไลฟ์หน้าครับบ๊ายบายครับ